ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพี่หมอจะให้คุณนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจนึกถึงเทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่1หรือเลือกไพ่ใบที่2หรือไพ่ใบที่3นะคะพี่หมอจะเปิดดวงของคุณให้วันนี้ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะพี่หมอไม่รู้หรอกว่าไพ่จะออกอะไรนะคะ มันอยู่ที่ดวงคุณเลือกนะคะ คุณได้ใบไหนดวงก็เป็นของคุณเนาะนะคะค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่ ใบที่1นะพี่หมอเปิดให้ก่อน คนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนิดนึงไพ่สี่ดาบคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องหลังกระดูกสันหลังนิดนึงแล้วก็ความรักเนี่ยระวังอย่าพูดเรื่องเดิมๆหรือเดี๋ยวคุณมีโอกาสที่จะได้ทะเลาะกับแฟนเกี่ยวเรื่องเดิมๆอันนี้คือต้องระมัดระวังนะคะไพ่ใบนี้สุขภาพร่างกายดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงถ้ามีโรคประจำตัวต้องดูแลตัวเองแล้วก็กินยาที่ประจำอย่าขาดนะคะดูแลตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าป่วยหรือเจ็บอยู่มีโอกาสจะกำเริบหรือกลับมาเป็นอีกนะคะค่ะสำหรับต่อไปเลยไพ่ใบที่2นะคะไพ่ใบที่2ก็ขึ้นไพ่เหรียญนะคะช่วงนี้คุณจะมีเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะอัศวินเหรียญมียานพาหนะไปด้วยแปลว่าช่วงนี้คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเลขทะเบียนรถนะแล้วก็ช่วงนี้สำหรับคนโสดจะได้พบรักใหม่ๆเป็นสายเปย์สำหรับคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้แฟนมีความรู้สึกว่า ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเกี่ยวเรื่องการเงิน support คุณเป็นอย่างดีเกี่ยวเรื่องเงินหรือขาดเหลืออะไรช่วงนี้คุณสามารถเอ่ยได้ขอได้ไพ่ใบนี้นะแล้วก็อย่าลืมเลขทะเบียนรถให้โชคระวังเรื่องค่าใช้จ่ายของคุณด้วยไพ่1เหรียญเนี่ยนะก็แปลว่า รายรับน้อยรายจ่ายเยอะอยู่พอสมควรก็ต้องระวังแต่ก็ได้เงินมาจากทางอื่นความเสน่หาความรักอะไรเงี้ยก็ขอให้โชคดีนะคะตอนนี้มาดูไพ่ใบที่3เลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3ว้าวได้ไพ่10เหรียญ Ten of the Pentacles 10เหรียญแปลว่า คุณจะมีโชคเกี่ยวเรื่องการค้าขายลงทุนกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่จะเห็นเงินก้อนเห็นกำไรลงทุนอะไรไว้จะได้เงินก้อนเข้ามานะคะแล้วก็ช่วงนี้รายรับเยอะ รายจ่ายก็พอประมาณแต่ไหวอะอะไรเงี้ยแล้วก็บ้านเลขที่บ้านที่อยู่อาศัยให้โชคนะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าค่าใช้จ่ายเยอะจะเป็นเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครอบครัวญาติพี่น้องแม่หรือดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยคือไม่เป็นไรแต่มันเป็นบุญในครอบครัวที่เราทำแล้วมันจะได้กลับคืนมาเป็นเงินก้อนใหญ่ลงทุนอะไรช่วงนี้มีโชคนะ มีโชคหยิบจับแล้วก็มีโชคค้าขายก็ได้กับเงินกำไรแล้วได้แบบเป็นเงินก้อนได้แบบตุ้มๆหรือลงทุนอะไรไว้หรือรอขายที่ขายทางจะขายได้ไพ่ใบนี้เนาะมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะเนาะแล้วไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าลงทุนจัดแจงเกี่ยวเรื่องการเงินอย่างเช่นยื่นเรื่องซื้อบ้าน ก็ใบนี้ก็มีโอกาสที่เหมือนแบบจะผ่านยื่นเรื่องผ่านแล้วก็ได้รับข่าวดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเงินนะมีโชคด้วยนะคะใบนี้นะถือว่าดีต่อใจมากเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินถ้าใครได้ใบนี้คนในครอบครัวจะช่วยเหลือคุณเกี่ยวเรื่องการเงินเป็นอย่างดีนะคะ support ประคับประคองให้คุณถือว่ามันดีต่อใจมากไพ่ใบนี้นะคะค่ะก็จบไปแล้ว3ใบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็นะคะกดไลค์กดติดตามแล้วกดถูกใจให้กับพี่หมอน้ำหวานนะคะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ